เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ กวักพระพรหมด่างครับ เจอเห็ดแล้วครับ เห็ดก็เจอนะครับ อันนี้คือเห็ดขาวนะครับ อันนี้เห็ดขาวนะครับ สวยมากเลยครับ เจออีกแล้วครับ พญาจงอาง เห็นไหมครับ พญาจงอางด่าง เห็นไหมครับ ด่างอะไรครับแบบนี้ สวัสดีครับ พบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ เออวันนี้เดี๋ยวลุงพรจะพามาเดินเที่ยวป่าอีกแล้วครับ ป่าในสวนนะครับ ในสวนทุเรียนสวนหมากนะครับ ดูว่าจะเจอไม้ด่างอะไรมั่งวันนี้นะครับ ดูครับ กวักพระพรหมเยอะมากเลยครับกวักพระพรหมจงอางก็มีนะครับ ครับจงอางก็มีกวักพระพรหมก็มีนะครับ เอาคนรักสายลุ้น ตามลุงพรมาเลยครับผม ดูว่าวันนี้จะได้เจออะไรบ้างนะครับ ลุ้นหาไม้ด่างกันนะครับ ในสวนทุเรียน สวนทุเรียนสวนยางนะครับ กวักพระพรหมเยอะมากเลยครับโอ้โหนี่เจอกวักพระพรหมทองแล้วครับ กวักพระพรหมทอง เห็นไหมครับ อันนี้คือกวักพระพรหมทองนะครับ เห็นไหมครับ ด่างใบก็จะสั้นกว่ากวักพระพรหมเงินนะครับ ก็ด่างก็จะด่างเป็นสีเหลือง เห็นไหมครับเส้นด่างเส้นเป็นเส้นเป็นสีเหลืองนะครับ กวักพระพรหมทองนะครับไอ้ตัวนี้ มันไม่เหมือนกับกวักพระพรหมเงิน กวักพระพรหมเงินนั้นใบก็จะ จะยาวกว่านะครับใบก็จะยาวกว่า นี่คือกวักพระพรหมทองสวยมากเลยครับ ว่าเราต้องลุ้นหาของด่างนะครับ ลุ้นหาของด่างใบก็จะสีเหลืองนะครับตัวนี้ ก็เงินก็ใบก็จะสีเขียวเข้ม แต่นี่ลุงพลก็ได้ข้อมูลมาจาก เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ลุงพลเคยแนะนำมาบอกว่ากวักพระพรหมทองอ่านี่ก็กวักพระพรหมทองครับ เห็นไหมครับ เยอะมากเลยใบก็จะสีเหลืองสั้นนะครับ กวักพระพรหมทอง ก็มีกวักพระพรหมเงิน กวักพระพรหมเงินก็มีนะครับ สีขาวๆนะครับใบก็จะสีสีสีออกเงินเงินนะครับ ก็เส้นใบก็จะเป็นสีขาวเส้นด่างนะครับ โอเค ไปเลยครับ ดูว่าวันนี้จะเจอต้นอะไรบ้างนะครับ ที่สวย จะเกือบล้ม มันลื่นอยู่นะครับ มันลื่นอยู่โอ้กวักพระพรหมทองอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เยอะสวยอยู่นะครับ อันนี้ใบเล็กๆเขาสวยสวยอยู่ครับ สวยอยู่ครับลุงพลไม่ได้เก็บเนาะลุงพลไม่ได้เก็บ มาหาดูให้เพื่อนๆดูกันว่ามีเจอไม้ด่างอะไรบ้างนะครับ อยู่ในสวน โอเค เดี๋ยวเจอพลจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับผม เจอกวักพระพรหมอีกแล้วครับ กวักพระพรหมเงินเห็นไหมครับ สวยมากเลยครับอันนี้คือกวักพระพรหมเงินนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่กวักพระพรหมเงิน สวยมากเลยครับต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆสวย แต่ไอ้ต้นบนนี้ เป็นกวักพระพรหมทองนะครับอ่าดูดูต้นนี้ดูต้นนี้เห็นไหมครับ นี่คือกวักพระพรหมทองนะครับ ตัวนี้กวักพระพรหมเงิน ใบก็จะเขียวเข้มออกเงินเงินแล้วก็เส้นก็จะเป็นสีขาว นะครับอันนี้คือกวักพระพรหมเงิน และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ขาวเขา ไอ้ฟาร์มขาวเส้นเส้นขาวเส้นด่างก็จะมาถึงยอดแหลมเลยนะครับกวักพระพรหมเงินนี้ก็จะมาถึงยอดแหลมเลยและด้านใต้ ที่หูก็ก็มาถึงหูเหมือนกันนะครับ นี่ก็มาถึงหูเห็นไหมครับแต่ไอ้กวักพระพรหมทองนี้ ก็จะมาไม่ถึงนะครับ เห็นไหมครับก็จะมาไม่ถึง เส้นเส้นเส้นขาวเขาจะมาหยุดนิดนึง หยุดแค่นี้ไม่สุดไม่สุดปลายนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันมาก็ไม่ถึงหูนะครับมาถึงก็เลี้ยวกลับมาถึงก็เลี้ยวกลับที่กรงที่สะดือนะครับนั้น กวักพระพรหมทองกับพระพรหมเงินไม่เหมือนกันนะครับสีก็แตกต่าง นะครับและเส้นขาวก็แตกต่างอ่านี้เจอจงอางอีกแล้ว จงอางนี้ไม่ด่างนะครับนี่ไม่ด่างไม่ด่างครับ โอเคไปกันต่อครับผม นี่ลุงพลก็เดินออกมาสวนยางแล้วนะครับ เดินออกมาสวนยางแล้วมาเจอบอนนาอีกนะครับแต่ว่าจะมีด่างหรือไม่นั้นก็ ไปลุ้นกันนะครับ บอนนาด่างครับ บอนนาด่าง ก็มีอยู่นะครับ มีลำห้วยอยู่ด้วย เดินหากันต่อครับว่าจะมีไหมนะครับ บอนนาด่าง ขั้นเทพ จะมีไหม โอ้เจออีกแล้วครับ กวักรับลมทองนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ก็มีนะครับตรงนี้เสน่ห์จันทร์ อันนี้กวักพระพรหมทอง เส้นสวยมากเลย เส้นสวยมากเลยครับดูต่อครับต่อครับ โอ้ผมเจอจันแดงด้วยครับ จันแดงก็มีครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จันแดงก็มี เห็นไหมครับ เดินต่อครับเดินต่อครับโอ้ยเยอะอยู่ตรงนี้เยอะอยู่ครับ เสน่ห์จันแดงมีเยอะมากครับ แต่ว่าจะหาด่างนั้น จะมีไหมนั้น ก็ไม่แน่ใจนะครับเดินดูต่อเดินดูต่อครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เสน่ห์จันเยอะอยู่ครับเสน่ห์จัน เสน่ห์จันก็มีเยอะอยู่ เดินต่อครับเดินต่อครับ ที่ในสวนยางนะครับ เดินต่อครับ เออเจอต้นค้างคาวดำด้วย นะครับ ต้นค้างคาวดำนะครับ โอเคเดินทางต่อครับผม โอ้ฝั่งโน้นจันแดงเยอะมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ จันแดงเดี๋ยวผมจะพาไปดู จะพาไปดู โอ้ย ข้ามคลองข้ามคลอง เห็นไหมครับ นี่ไงครับ ต้นสีแดงมากเลยครับเห็นไหมครับ เยอะอยู่จันเขียวก็มีครับจันเขียว จันเขียวอะไรเขาเรียกอะไร จันตับ อะไรตับเขียดอะไร ผมก็ไม่รู้จักครับตำตำตับตับเขียด อะไร แต่ว่าจันหอมนี้ เสน่ห์จันนี้ไม่มีกลิ่นนะครับเสน่ห์จันนี้แปลกๆอยู่ มันไม่มีกลิ่นเหมือนที่ลุงพรเจอในป่า บนภูเขาครับมันต้องกลิ่นหอม โอ้ยเจอกวักพระพรหมเงินอีกแล้ว ต้นใหญ่อยู่ครับ เห็นครับ กวักพระพรหมเงินต้นใหญ่มากมาก เสน่ห์จันทร์ ก็มีอยู่อีกนะครับ จันอะไร ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นแต่ว่าจันแดง จันแดงป่า นะครับ เดินต่อครับ ดูว่าวันนี้จะเจออะไรมั่งไม้สวยๆนะครับ เสน่ห์จันทร์อีกแล้วครับ เออเดี๋ยวลุงพลเจอผมก็ถ่ายนะครับผม อ๋อตอนนี้ลุงพลก็ได้เดินเข้ามาในคลองอีกแล้วนะครับ ลุงพลเดินข้ามสวนยางมาเมื่อกี้ นะครับ มาเดินในคลองกันต่อว่าจะเจออะไรอีก นะครับ เออ ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลยครับ อ๋อเจอเสน่ห์จันทร์อีกแล้วครับเสน่ห์จันทร์อะไร ต้นเล็กมาก จันเขียวแคระสงสัยจันเขียวแคระ <laughs> ต้นเล็กมากเอาไปต่อครับไปต่อครับดูว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ เดินยากมากเลยนะครับ ในคลองวันนี้เดินยากมากเลยครับ ผมได้ดูไปแบบธรรมชาติธรรมชาติ ครับ ข้างคลองก็มี ป่ามีต้นไม้ไผ่นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มีน้ำ ดูว่าจะเจอต้นอะไรบ้างนะครับวันนี้ นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆว่าจะเจอต้นอะไรบ้าง เออนี่ต้นลังกับนี้แหละครับ ที่ว่าลุงพลเคยเจอที่ว่าเขาด่างไปเมื่อวันก่อน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ลุงพลเคยทำคลิป เจอต้นลังกับนี้ครับที่ว่าเขาด่าง นี่นะครับลุงพลให้ดู นี่ครับ มันเขาเรียกต้นลังกับนะครับเขามีลูก คนกินไม่ได้นะครับแต่ว่าสัตว์สัตว์กินได้นะครับ สัตว์กินได้ต้นก็สูงอยู่ครับต้นก็สูงมาก สูงมากเลยครับ แต่ว่าสัตว์ก็เลือกนะครับต้นที่หวานต้นที่ไม่หวานเขาก็ไม่กินนะครับแต่คนนี่กินไม่ได้ครับ โอเคเดินทางต่อครับผม ครับ ตรงนี้ลุงพรก็มาเดินมาเจอต้นประกาศปลิวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ด่างไม้ในกระแสนะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็เรียก ประกาศอะไรประกาศข้ออ่อน คออ่อนไม่ใช่ข้ออ่อนคออ่อนนะครับ ให้มันเป็นผักนะครับเป็นผักในป่ากินได้นะครับตัวนี้ กลิ่นหอม อืมกินได้ครับเอาไปลวกทำน้ำพริกหรือว่าเป็นสมุนไพรก็ได้นะครับ แล้วก็รากของเขา ต้นโตๆหน่อยนะครับ ถอนเอารากของเขานี้ไป ไปไปดองเหล้านะครับเป็นยาบำรุงได้นะครับเป็นสมุนไพรได้นะครับ เป็นเป็นยาแก้ไข้ก็ได้นะครับอันนี้ กินได้ครับกินอร่อยมากลุงพลเคยเก็บไปกินอยู่นะครับกลิ่นก็หอมมากเลยครับหอมเหมือนผักกาดเลยครับอันนี้ผักกาดปลิวนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยเป็นทั้งอาหารด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่มีด่างนะครับ ไม่มีด่างลุงพลก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าไอ้นี้เขากินได้นะครับ เดี๋ยวลุงพลก็จะเดินต่อนะครับเดินเห็นลุงพลเจอบอนนาอยู่หลายต้นเดี๋ยวไปเดินดูว่าเขาจะมีด่างไหมนะครับ เออเจอจงอางด้วยครับ สวยมากเลยสองใบนี้สวยสวยครับ ดูขอบเขาขาวเส้นก็ขาวชัดเจนมากเลยครับ เห็นไหมครับ เออลุงพลว่าโตขึ้นน่าจะสวยเนาะสองใบนี้ ใช่ต้นเดียวกันไหม อ๋อต้นเดียวกันนั่นแหละครับต้นเดียวกัน โอเคไปต่อครับเออนี่ต้นอะไรอีก ต้นเห็นใบหนามากเลยกวักพระพรหมเหมือนกันนะครับแต่ว่าใบเขาหนามากนะครับ ใบเขาหนามากแต่ก็ไม่ด่างนะครับ ไปเดินหาบอนนาเราอันนี้ครับกวักพระพรหมขาวนะครับ ไม่ได้ด่าง หาบอนนาด่างหาบอนนาด่างครับ ว่าจะมีไหม มีแต่ด่างขนนกกระจิบทั้งนั้นเลย ด่างกันเทพยังไม่เห็นเลย นะครับไป เดี๋ยวบอลจะถ่ายให้ดูนะครับเจอเห็ดแล้วครับ เห็ดก็เจอนะครับ อันนี้คือเห็ดขาวนะครับอันนี้เห็ดขาวนะครับ สวยมากเลยครับกินได้นะครับไอตัวนี้กินได้ กินอร่อยมากเลยครับ มีเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้แก่ไปแล้วนะครับอันนี้แก่ไปแล้วกินไม่ได้แล้ว กินไม่ออกแข็ง แต่อันนี้ยังอ่อนอยู่นะครับ อันนี้พอกินได้อยู่นะครับพอกินได้อยู่ เออ ก็ กินอร่อยมากเลยครับเห็ดนี้เขาเห็ดเรียกเห็ดขาวนะครับหรือว่าเขาเรียกเห็ดอะไรก็ลุงพลก็ไม่แน่ใจลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครรู้นะครับโอเคโอเค เดี๋ยวผมว่าจะเก็บกลับไปกินนะครับ เพราะว่ามันหายากอยู่ นานๆเจอสักครั้งไม่ใช่ไม่ใช่หายากหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับในสวนยางมีเยอะ นี่ก็ยอดลำเทงอันนี้ก็กินได้นะครับอันนี้ก็กินได้ แกงเลียงก็ได้ต้มก็ได้นะครับ โอเคครับผม เจออีกแล้วครับ พญาจงอางเห็นไหมครับ พญาจงอางด่าง เห็นไหมครับ ด่างอะไรครับแบบนี้ เออสวยดีอยู่ด่างด่างมิ้นท์นะครับแบบนี้เขาเรียกด่างมิ้นท์นะครับ เป็นสีขาวนะเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ด่างมิ้นท์นะครับ แต่ใบนี้ก็ด่างไม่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 หมดนะครับอันนี้ เหลือปลายใบอยู่นิดนึง เพราะงั้นก็ด่างหมดนะครับ เออด่างมิ้นไหมครับแบบนี้ สามใบเองครับ เขามีอยู่สี่ใบนี่ก็ด่างนะครับใบนี้ก็ด่าง ใบนี้ก็ด่าง ใบนี้ก็ด่าง ใบนี้ใบนี้ก็ด่างครับแต่ว่าด่างยังไม่เยอะด่างยังไม่เยอะนะครับ เออสวยสวยดีอยู่สวยดีอยู่นะครับ จงอางด่างมิ้น มันด่างยังไงด่างแบบนี้ด่างมิ้น แต่ว่ามิ้นมิ้นนี่มันคือ ปนก็ไม่เข้าใจเนาะ ว่ามันด่างอะไรแบบนี้ ลำต้นเขามีสีใบเองนะครับลำต้นเขาเขามีแค่สีใบเห็นไหมครับ ลายด้วยต้นเขามีลายด้วย เออแปลกดีอยู่แปลกดีอยู่ ด่างมิ้นว่าด่างอะไรต้องเก็บกลับแล้วทุกคนว่าเนาะ ไปเลี้ยงดูไปเลี้ยงดู แต่ใบนี้เสียดายนะ หูขาด หูขาดไปข้างหนึ่งเหลืออยู่ข้างหนึ่ง นะครับ จงอางด่างมิ้นหรือว่าด่างอะไรไม่รู้ สวยดีสวยดีสวยมากเลยครับ จงอางด่างมิ้น โอเค ครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อครับ ไปดูต่อครับตอนนี้อยู่ใน ป่าไม้ไผ่แล้วนะครับในข้างบนเข้ามาอยู่ในป่าไม้ไผ่ข้างใกล้ๆกับสวนยางนะครับ อยู่ใกล้สวนยางดูรอบๆครับ ฝั่งนู้นก็สวนยาง ฝั่งนี้ก็สวนยางที่ลุงพลจอดจอดรถเอาไว้เมื่อกี้ฝั่งนี้นะครับไปเดินทางกันต่อครับผม เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ กวักพระพรหมด่างครับ เห็นไหมครับกวักกวักพระพรหมด่างนะครับ โอ้สวยดีสวยดี ดูเหมือนว่าเขาจะด่างอยู่ กี่ใบใบนี้ก็ด่างแต่ว่าโดนหนอนกินไปแล้วนะครับ เขาด่างด่างขาวเห็นไหมครับด่างขาวใบนี้ ใบนี้ก็ด่างครับ ด่างขาวนะครับ เออสวยดีอันนี้ก็ด่าง ด่างอยู่แต่ใบนี้นะครับมองไม่เห็นเลยว่าด่างหรือไม่ด่าง มันดูไม่ชัดนะครับใบนี้แต่ใบนี้ด่างชัดมากเลยครับ เห็นไหมครับ ใบด่างนะครับนี่ใบด่างด่างแท้ๆเลยนะครับ นี่กวักพระพรหมนะครับกวักกวักพระพรหมด่าง เออก็ไม่เคยเจอมีมันมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันด่างอยู่ต้นเดียว อย่างพอจะเดินดูต่อนะครับ ว่าจะมีอีกไหม นะครับ นี่ดูลูกเขาเพิ่งออกมาจากรุ่นแม่ ด่างอยู่เหมือนกันไหมด่างไหมครับ ด่างอยู่นะครับด่างอยู่ต้นลูกก็ด่าง นี่ต้นแม่เขาก็ด่างนะครับ เออ ว่าลองเก็บไปเลี้ยงดูนะครับ ดูยอดใหม่เขาว่าจะด่างไม่ด่างนะครับแต่ลุงพลว่าน่าจะด่างแน่นอน เพราะดูทุกใบเขาด่างหมดนะครับด่างหมดทุกใบเลยนะครับที่ว่าต้นนี้มีทั้งหมดกี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกใบนี้ด่างหมดนะครับ มีใบใบใหญ่นี้ใบนี้ที่ว่าด่างไม่เยอะ ก็มันดูยากอยู่นะครับ เพราะว่าแมงแมงเขากินใบ ต้นอื่น เห็นไหมครับเดี๋ยวลุงพลให้ดู ต้นอื่น ไม่มีนะครับแมงกินเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เยอะ กินไม่เยอะนะครับแต่ว่าไอ้ด่างมันไม่มีด่างเห็นไหมครับก็มีอยู่นะที่มาแรงกิน เหมือนต้นนี้ต้นนี้ก็กินนะครับ แต่เขาไม่ด่าง แต่ต้นนี้แหละครับที่ว่าด่าง เห็นไหมครับด่างขาวนะครับด่างขาว ไม่ใช่ฉีดยาครับอันนี้มันเป็นสวนสวนต้นหมาก ก็ไม่ได้ฉีดยานะครับสวนนี้ เป็นสวนของน้องนะครับ สวนของแต่ว่าเขาไม่ได้ด่างมาทะลุหลังนะครับ ด่างเฉพาะด้านหน้า ถ้าโดนยาเนี่ยก็ต้องด่างมาด้านหลังด้วยนะครับ ก็ใบเขาก็ผิดปกติแต่นี่ใบเขาไม่ได้ผิดปกตินะครับเขาขึ้นแบบธรรมดาแต่ว่าเขาด่าง นะครับ นี่คือด่างแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันเป็นด่างขาว นะครับ ด่างด่างด่างแน่นอนครับ โอเคเดินทางกันต่อครับ หาครับผม พอมาเจอต้นอะไรแปลกๆแล้วนะครับ สวยมากเลยครับใบก็สีเขียวแต่เอ็นก็เป็นสีม่วงเห็นไหมครับ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับด้านหลังเป็นสีเขียวแล้วก็มีเอ็นเป็นสีม่วงนะครับ นี่เสียงสีม่วงสีอะไรเขาเรียก สีเมล็ดปลิง มีอยู่ต้นเดียวนะครับมีอยู่ต้นเดียวเออก็สวยดีอยู่ปลูกเล่นได้นะลุงพลว่าก็อยู่ในสวนยางครับตอนนี้ลุงพลเดินกลับมาก็จะถึงรถแล้ว ดูครับ เออแปลกดีสวยดีอยู่เห็นไหมครับ มีอยู่ต้นเดียว ต้นอะไรก็ไม่แน่ใจต้นนี้จันเยอะมากเลยครับ จันแดง จันเขียว กวักพระพรหม ทอง นะครับกวักพระพรหมก็มีเยอะ ว่าเขาไม่ได้ด่างนะครับ นี่ลุงพลก็เดินกลับมาถึง ถึงรถแล้วนะครับ รถลุงพลจอดอยู่ด้านบน นะครับ ก็เจออะไรมั่งวันนี้ ก็เจอหลายอย่างอยู่นะครับ เจอทั้งของกินและของไม่กิน <laughs> ของกินก็มีเจอเห็ดนะครับ เจอเห็ดกับปักปักกาดปลิวนะครับโอ้ยดูดูกล้วยเถื่อนกล้วยเถื่อนงอกเมล็ดนะครับตรงนี้เต็มเลย มีทั้งด่างและไม่ด่างนะครับก้านแดงก้านไม่แดงก็มีนะครับ เห็นไหมครับมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ แต่หาด่างไม่มี นะครับหาด่างนี่ก็จันเขียวอีกแล้วครับ เสน่ห์จันเขียว เขียวตับเขียดอะไรเขาเรียก เต่าตับเขียดอะไร <laughs> ผมไม่แน่ใจ นะครับ เยอะมากเยอะมากเออนี่ก็กล้วยเถื่อน ครับ เอาสรุปนะครับวันนี้ลุงพลก็เจอ กวักพระพรหม เงินด่างนะครับหนึ่งต้น กวักพระพรหมเงินด่างหนึ่งต้น ก็จงอางด่างอะไร ด่างอะไรด่างมิ้นด่างอะไรแปลกๆนั่นแหละเนาะหนึ่งต้น ก็เจอเห็ด เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์นี่เจอเยอะมากนะครับเสน่ห์จันทร์เจอเยอะมาก แล้วก็กวักพระพรหมก็เจอเยอะมาก นะครับ แต่ที่ด่างกันเจออยู่ต้นเดียว ผมก็เก็บไปเลี้ยงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแต่คนว่าน่าจะใช่ด่างนั่นแหละ เอ้าเจอจงอางหน้าเหลือง ในต้นไม้ไฟอีก อีกนะครับ จงอางหน้าเหลือง แล้วก็เสน่ห์จันทร์นี่ลุงพรเจอเยอะมากเลยเสน่ห์จันทร์เจอเยอะมาก เดินสะพานนะครับ ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันก็หัก นะครับ เจอ กวักพระพรหมอยู่หลายต้น เสน่ห์จันทร์ก็หลายต้น แต่ที่แน่ๆนะครับ ลุงพรเก็บกลับก็มีสองต้น จงอางหนึ่งต้นแล้วก็กวักพระพรหมด่าง หนึ่งต้นนะครับปลาพรหมด่างนี่สวยมากเลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงพลว่าจบแค่นี้นะครับเพราะมันใกล้จะค่ำแล้ว พลก็ต้องกลับไปพักผ่อนเดี๋ยวทำงานต่อคืนนี้กลางคืนก็ต้องทำงานอีกนะครับ ก็ลุงพลคิดว่า ลุงพลพาเพื่อนๆมาก็สนุก สนุกอยู่นะครับ เจอหลายอย่างนะครับ เจอหลายอย่าง โอเคนะครับเดี๋ยวลุงพลก็จะไป เก็บฝักพระพรหมกลับอีกต้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามลุงพรด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเดี๋ยวลุงพรพาเข้าป่าไปดูไปลุ้นไม้ด่างกันอีกนะครับ ว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม